สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งไอ้ ขาตั้งโทรศัพท์ขาตั้งกล้องครับขาตั้งอันนี้ สำหรับคนงบหน่อยนะครับนี่ครับ สั่งสามมือสี่มือครับ มาจากไอ้ สั่งในลาซาด้าครับวานที่เป็นแนวใดวานพ่อใส่บ่ สำหรับไอ้คนทุนหน่อยนะครับเนาะ กับบ่กี่บาทครับ เดี๋ยวมาแกะเบิ่งกันเลยว่าสิออกมาในรูปแบบใด ลาซาด้า ไปลงทุนอหย่างหลายๆกับ บ่ มีเงินครับต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ ไผมีไอ อันใดที่ดีครับแนะนำมาเด้อครับอันใดของดีราคาถูกครับ เพราะว่า มือใหม่ครับ ต้องหาของ บ่เกินตัวเจ้าของ ถ้าของเกินตัวเจ้าของก็ บ่ไหวครับ เงินบ่ค่อยมีนำ หลักร้อยครับ อ๋อกล่อง กล่องข้างในครับ กล่อง สำหรับไอ้ คนงบหน่อยคือผมนะครับเนาะ แบบเวลาเฮา เฮ็ดอันเฮ็ดนี่เฮาได้ตั้งนะครับไอ้ที่ใช้ซุมื้อนี้มันบ่แม่นไอ้ มันเป็นไม้ไม้เซลฟี่ครับแต่ว่ามันแต่มันมีขาตั้ง ขาตั้งนะครับแต่มันก็ดีอันนั้นก็ร้อยกว่าบาทกับที่ที่ตั้งอยู่นี่ละนี่ กับไอ้ไม้นี่ไม้กับตัวละสามสิบบาทซื้อมาสองตัว สั่งมาจากลาซาด้าครับนี่ครับ เอามาแบบนี้ ร้อยกว่าบาทครับ สำหรับคนทุนหน่อยครับ แบบใดเนาะงานเนี่ยเนาะ มันต้อง อันนี้มันเป็นแค่ขาซื่อๆตัวครับนี่ มันต้องมีแนวไอ้ อันนี้อีกอันนี้มันเป็นแค่ขาครับโอ้ เป็นแค่ขาตัวนี่ นี่มันเป็นไอ้อันนี้ มันยาวอยู่ครับนี่ แต่ยาวอยู่ โอ้ สำหรับคนทุนหน่อยนะครับเนาะ ถือว่าใส่ได้โอ้มันนี่มันต้องมีไอ้ แนวจับอีกตัวนี้ เพราะว่ามันสองเมตรนะครับโอ้นี่ล็อกไว้ ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ ร้อยกว่าบาทเนาะ ยังมากมาย แต่เออผมนึกว่ามันต้องมี แนวอีหยังอีกแต่มันบ่มีมีแค่นี้ตัวนี้ โอ้ครับ เขาว่ามันสูงสองเมตรนะครับ ผมก็เลยว่าอยากได้มันสองเมตร โอ้ซีเมนสองเมตรอีหลีนะครับ เนี่ยอะไร อ๋อ แบบไหนเนาะ <laughs> อ๋อนี่ครับแบบนี้ โอ้โอ้ยาวใส่ได้อยู่ครับ ถือว่าใส่ได้อยู่ นี่ครับยาว โอ้ยาวสูงกว่าผมครับคุณ เออถือว่าใส่ได้อยู่ครับ แต่ไอ้มันต้องมีไอ้แนวอีหยังอีกเนาะผมโอ้มีแค่นี้เนาะ ผมกับบ่ฮู้ว่ามันต้องมีอีหยังแบบหยังอีก สมราคาเนาะครับเนาะ ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ ยกไปหันไปนี่นะครับเวลาเฮาไอ้นี่ สองเมตรเออใส่ได้อยู่ครับ สนใจกับสร้างอะไรด้วยครับ สำหรับคนงบหน่อยคือหมู่เฮาครับ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับด้วยครับ สวัสดีครับ